GarminFenix5Plus นะครับ เครื่องนี้จากตอนแรกที่ไม่สามารถ จับสัญญาณ GPS ได้นะครับ ก็มาดูกันนะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ เครื่องนี้นะครับที่มาซ่อมด้วยกันนะครับ เวลาตรงกันนะครับ 21:21 นาทีนะครับ วันที่ 18 นะครับนี่นะฮะลูกค้าตั้งหน้าจอ watch face มาเป็น ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีการกินกระแส ไฟพลังงานสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ จะลดเร็วมากผิดปกตินะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เหมือนเปิด GPS ตลอดเวลานะครับ ก็แนะนำว่า ให้ใช้หน้า Watch Face ตัว ที่ผมเปิดให้ตอนแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะกินพลังงาน ปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นพวกหน้าจอแบบนี้นะครับ แสดงผล กราฟ ภูมิประเทศด้วย ก็จะเหมือนเปิด GPS นะครับ กินพลังงาน 10 นาทีต่อ 1%เลยนะครับ อันนี้คือเร็วมากครับ เหมือนเปิด GPS นะครับ ตัวหน้า Watch Face ต่างๆเนี่ยที่ลูกค้าโหลดมานะครับ อย่างตัวนี้ครับ กินเร็วมากครับ ซึ่งเป็นหน้า Watch Face ของลูกค้า ก็ตรงนี้เขา recommend มาชัดเจนนะครับ ก็เปลี่ยนชิประบบไฟแล้วกลับมา จับสัญญาณ GPS รายงานให้ลูกค้าทราบ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันเรียบร้อย กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ถามว่าทำไมถึงชำรุดนะครับ ก็เสื่อมอายุการใช้งานตามปกติ ลูกค้าอาจจะชาร์จไฟแรงเกิน เนื่องจากว่าใช้หัวชาร์จ iPad นะครับ ซึ่งมีแรงดันไฟถึง 5.2 ถึง 5.3 โวลต์ ซึ่งเกินมานะครับ เขาให้ recommend ว่าชาร์จ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการพิสูจน์ได้ทุกกรณี ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike